โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ผมนั้นนะครับ อาจจะมาพูดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตัดต่อเยอะมากนะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นคลิปที่สำคัญมากๆเลยนะครับ หลายคนครับรออัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม นะครับค่อนข้างจะนานใช่ไหมก็คือรอมานานพอสมควรแล้ว แต่คือว่าอัปเดตเนี่ยครับมันถูกเลื่อนไปนะครับ ตอนนี้อัปเดตถูกเลื่อนไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอัปเดตวันที่ สิบ แปดโมงที่ผมบอกไปนั่นแหละคือใช่แล้วนะครับ คือถูกแล้วนั่นเองนะ ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้ fake แม้แต่อย่างใดนะครับ แต่คือว่าตอนนี้เนี่ยแอดมินเขาออกมาแบบว่าแบบชุลหุกมาก คือมันบอกว่าอัปเดตมันปล่อยไม่ทันนะครับณตอนนี้นะครับณตอนนี้เลยนะครับแปดโมงเช้านะครับ ก็บอกเลยว่าเสียใจมากสำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมใครรอนี่คือแบบเสียใจมากนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะตอนนี้นะคุณดูครับ นี่เลยนะครับจากทางล็อบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยล็อบล็อบนะครับทักไปหาหลายคนมากคือล็อบเนี่ยทักไปหากิจเกมมิ่งด้วยนะครับกิจเกมมิ่งนี่เป็นยูทูบเบอร์ของต่างประเทศนะคุณผู้ชมนะครับก็ที่เขาเขียนนะครับเขาบอกว่าเราต้องการเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการ delay นะครับที่จะปล่อยอัปเดตนี้นะครับเรามีบุคลากรหลายๆคนนะครับหรือว่าหลายท่านที่เป็นทีมงานทำงานอย่างหนักหน่วง และไม่ได้นอนเพื่อการทำงานอัปเดตนี้ ก็นี่เลยครับพีซนะครับใช้เวลา Official Countdown ของจริงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ว่าอัปเดตนะครับจะ release หรือว่าปล่อยอัปเดต สิบสาม นะครับในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสอง เวลา แปดโมงนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสอง เวลา แปดโมงนี่เองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยครับมันจะอัปเดตวันนี้ไปคือวันที่ สิบ แปดโมงเช้านะครับที่เขาบอกกันแต่อันนี้เขาบอกว่าเขาต้องการเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในในการ delay เพื่อปล่อยอัปเดตนี้นะคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ามันทำไม่ทันบางอย่างนะครับคือเออก็นั่นแหละนะครับเลยต้องมาฉุกละหุกบอกในตอนนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ผมแบบนะครับแบบเศร้าเลยนะสำหรับวันนี้ก็มีอย่างนึงครับคุณน้องนี้ไม่ได้ทักมาแล้วเขาบอกว่านี่เลยนะครับเป็นการรอที่แบบนะผมไม่รู้จะพูดยังไง คือนี่เป็นช่องของกิจเกมมิ่งนะครับแล้วก็ทางล็อบเนี่ยได้ทำการเขียนกับกิจเกมมิ่งใน Discord ส่วนตัว ดี เอ็ม หากันว่าเนี่ยคำแรกที่ผมจะให้ฟังนะครับคือคำนี้เลย Hey man เตือนนายอย่างหนึ่งนะ จากหัวหน้าที่คือฉันเองเนี่ยแหละฉันเป็นหัวหน้าใหญ่สุด ฉันจะบอกว่าอัปเดตนี้จะมีการ delay อีกครั้ง ซึ่งทีนี้ครับมันรู้ได้เลยนะครับว่าอัปเดตนี้นี่ครับมันเป็นอัปเดตที่แบบใหญ่อะแล้วมันก็มีการ delay ครั้งคือครั้งนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม และเขายังบอกอีกนะครับว่าทางที่แย่สุดนะครับเขายังบอกอีกนะครับว่าทางที่แย่สุดนะครับนั่นก็คือเป็นทางที่นะครับอาจจะมีการ delay มากสูงสุดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือเป็นวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็นั่นแหละครับ delay มากสุดคือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็ที่เขาเขียนมาคืออัปเดตวันพรุ่งนี้เวลา แปดโมงเช้านี่เองนะครับก็นี้ confirm จากทางล็อบแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยอัปเดตตอน แปดโมงเช้านะครับ confirm จากเจ้าของเกมแล้วนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เชื่อถือได้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับคุณผู้ชมขอลาไปก่อนจะไม่ได้บ๊ายบาย see you again ครับกดไลค์ subscribe ด้วยไปดูกันครับคุณผู้ชมไป